บุกบ้านเด็ก DM
บุกบ้านเด็ก DM มาแล้วครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับเจนนี่ในรายการบุกบ้านเด็ก DM ค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนก็เห็นว่าเจนนี่อาจจะเหงาๆนะคะ คือมีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายเลยข่าวร้ายก็คือ หลังจากนี้นะคะ พี่เนเงินก็ไม่ได้มาทำหน้าที่เป็นพิธีกรคู่กับพี่เจนนี่แล้ว แต่ข่าวดีก็คือเรามีน้องสาวและน้องชายนะคะ คู่จิ้นของค่ายได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ มาทำหน้าที่แทนนั่นก็คือน้องฟลุกและน้องลิลลี่นะคะ จะมาทำหน้าที่ตรงนี้ในทุกๆ EP ค่ะ มากไปกว่านั้นนะคะ EP นี้เจนนี่เอาน้องหนูแพรวได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ มาเป็นเด็กฝึกงานมาฝึกเป็นพิธีกรนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วรอช้าไม่ได้แล้ว ยินดีต้อนรับลิลลี่ฟลุกและก็หนูแพรว DM ค่ะ
คนเยอะจังเลย
โอ้ยเหมือนเด็กเลย สวัสดีน้องลิลลี่น้องฟลุกน้องหนูแพรวค่ะ โอ้โห วันนี้ลิลลี่ก่อนเลยเป็นยังไงบ้าง ครั้งแรกกับรายการนี้
รู้สึกตื่นเต้นค่ะเพราะเป็นอีกหนึ่งรายการที่ได้เป็นพิธีกรนอกจากลิลลี่ชวนคุย
พูดไม่ชัดนะคะ เพิ่งใส่รีเทนเนอร์นะค่ะไม่ไปค่ะ พูดไม่ชัดนะคะ เพิ่งใส่รีเทนไม่ไป รีเทนเนอร์ใหม่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็สามคำ
ว่า
พูดไม่ชัด
รีเทนเนอร์ใหม่นิ่มดีนะครับ
ไม่รีเทนเนอร์ใหม่ไม่เท่าไหร่หรอก เมื่อไหร่จะปล่อยมือกันเนาะทำงานฉกนะฉกนะ ฟุกเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกแบบบรรยากาศดีครับนี่ก็แบบ
ไม่หมายถึงว่าเรื่องฟุกกับลิลลี่เป็นยังไงบ้างเห็นก่อนหน้านี้ทะเลาะกันยังไงบ้าง
ไปรักกันเลย
ว้าวเอาเรื่องงาน ตื่นเต้นไหมเป็นพิธีกร
คือเมื่อเช้าตื่นแล้วเต้นเลยครับ
โอเคค่ะน้องแพรดีกว่าฟุกไม่รู้เรื่อง
ก็ตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะคะ
ตื่นเต้นดีใจที่ได้มาฝึกเป็นพิธีกรครั้งแรกค่ะ
ใช่ตอนนี้น้องเพลงของน้องแพรวคณิตคิดชอบเธอกี่ล้านวิวแล้ว
6.8 ล้านวันนี้น่าจะ7 ล้านแน่นอน
1 2 3ป่าชาลามขึ้นบอก4 5 6 7 8 9 10 11 12
เห็นน้องแพรวออกเพลงนี้เดี๋ยวเพลงต่อไปต้องออกคล้ายๆกันแล้ว
ไหนลองลองดิ
สูตรคณิตที่เธอรักไป
แล้วว่าเราไปหาแขกรับเชิญกันเลยไหมกับบ้านของน้องครีมได้หมดถ้าสดชื่นไปแล้วไปแล้ว ไปค่ะ ตอนนี้นะคะ มี FC มารอเพียบเลยไม่รู้มารอหนูแพรวหรือเปล่า
โอ้ย
ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
ได้ข่าวเลยว่ามารอ
นี่บ้านของน้องครีมนะคะ อยู่ที่อำเภออะไรนะคะเนี่ยอำเภออะไรนะพี่จอม
ไปดู
ปากประยูนครับอันนี้
ปากพยูนจังหวัด
แต่ว่า
พัทลุง
บ้านพี่กีมาอยู่เกือบถึงหาดใหญ่นะ
ทำไม ไม่เข้าใจเลยว่า
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่ไหมคะพี่จอม
ทำไม
ใช่ไหมคะ
อมอยู่ตาลอดเลยนี่คือใส่ดีเทนเนอร์ต้องฮัดแรงให้ชัดอ๋อใส่รู้ไหมคือไม่อยากรู้บอกพวกกันไม่มีความรู้ตรงนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหลังนี้
ไหนหลังไหนอ่ะหลังไหนอ่ะ ไก่ข้องเหรอ
ฮะน้องเอ็นบีกิมใจกิ๊บอยู่หลังนี้
เอ้าครีม วู้ครีมเอ้ยอย่าเก
พี่ครีม
ครีมอยู่ไหมเออใส่มันนี่เด็ดใส่มันนี่รถเม็ดมันเด้อ
รถติดไม่มาแล้ว
ครีมวู้มาเร็วมาเร็วยินดีต้อนรับน้องครีมได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ้านี่ร้านค้าเหรอ
ค่ะร้านค่ะ
อยู่กับใครนี่อยู่กับใคร
อยู่กับคุณยาแล้วก็คุณป้าค่ะ
คุณอยากแล้วก็คุณปา
อยู่กับใครอ่ะ
น้องครีม
ไอ้บุ๊กอย่าเล่น
เดี๋ยวในกดในลิลลี่กดในครีมนี่ชอบแบบไหนเนี่ยสองแบบนี้ชอบแบบไหน
ให้ผมชี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ชอบแบบไหน
ชอบแบบนี้แบบนี้
อ่ะลืมตาเลย
โอ้ ลิลลี่เปลี่ยนไป
วันนี้คุณป้ากับคุณย่าอยู่ไหมอยู่ทั้งคู่เลยไหมคะ
อยู่ค่ะ อยู่ทั้งคู่ค่ะ
งั้นเรียนเชิญทั้งสองท่านมาที่หน้ากล้องแบบนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ยาอย่างสวยลูกโอ้ปลาเฟียวนัด นี่ปลาเหรอปลาหวานลุงเหรอดีดี
ปลาครับ
มันเป็นสไตล์
ป้าโอ้โหอายุเท่าไหร่คะเนี่ย
โดย
ถ้าหน่วยถ่ายพิษนะ ให้เลี้ยงข้าวนี่เลย18
บิ๊กลม
ปี
เจ๊น้องที่เป็ดเหรอ
อ๋อตัวที่หน้าเด็กไงนี่ยานี่12 ขวบได้หรือไม่
ยังไม่ถึง
เกินมา
ยังไม่ถึง
ย่าชื่ออะไรนะคะ
ใช่ไหมน้อง
ป้าน้อง
ป้าน้องเจ้าของน้ำจิ้มไหม
ผมรอแล้วผมคุณหน้ายา เลยขึ้นเจอยาไปเที่ยวปั๊บ
เฮ้ฟุกโอ้โกรธตัวเดียว
โอ้โกรธแต่
โอ้แกเลยเหมือนวัน
เลยอยู่บน
แล้ว
แล้วคุณป้าชื่ออะไรคะ พี่แอนพี่แอนเป็นหญิงหรือชายยังไงเนี่ย
เป็นผู้หญิงค่ะ
ห้าเมียวะห้าแกวนบัดนี้
ห้าเมีย
ห้าเมียใช่ไหมนี่ เจนนี่โทษนะว่างเหนียวมั้ย
อ่ะ
โตเป็นยาย ขยักขย่งเลยนึงนะโอเคทุกคนคะตอนนี้เราก็อยู่กับครอบครัวของน้องครีมนะคะซึ่งน้องครีมก็อาศัยอยู่กับป้าและก็ย่านะคะแล้วก็ที่บ้านก็คือทำอาชีพขายของชำนั่นเองนะคะและตอนนี้เนี่ยก่อนที่เราจะเข้าไปบุกบ้านน้องครีมเนี่ยเราพักไปชมสิ่งดีๆกันสักครู่หนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะไปบุกบ้านน้องครีมกันนะคะ ทุกคนเจนนี่อยากจะมาแนะนำนี่เลยค่ะ สูตรบำรุงผมของเจนนี่นะคะ นี่ก็คือ BP Keratin Treatment ค่ะทุกคนตัวนี้นะคะเป็นออร์แกนิกนะคะ ปลอดภัย 100% แล้วก็มีส่วนผสมจากนี่เลยค่ะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ แล้วก็ดอกอัญชันด้วย ซึ่งจะทำให้ผมของคุณเนี่ยนุ่มชุ่มชื่นเงางามนะคะ ใครที่ผมเสียผมแห้งฟูหรือว่าทำผมบ่อยๆนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ทุกคนขาปกติเนี่ยราคาอยู่ที่ 290 บาทนะคะ แต่ใครที่ดูรายการของเจนนี่แล้วไปสั่งซื้อเนี่ยราคาเหลือแค่ 99 บาทเองนะคะ สั่งซื้อได้ที่ Line @haiya89 ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ BP Keratin Treatment ที่คุณต้องลองค่ะฟู
โอเคค่ะ งั้นเชิญพี่ๆไปในบ้าน
โอเค
โอเค
อันใส่เสื้ออะไร
ทอดรองเท้าไว้ตรงไหน
ใส่เสื้ออะไรอะเนอะ
อ่ะเร็ว
สภานักเรียน
เป็นสภานักเรียนเหรอทำอะไรบ้างทำอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ ทำทุกอย่างที่ทำได้
เช่นล้างห้องน้ำวัด
ทำมาแล้วขนเก้าอี้อะไรแบบ
พี่เกมเป็นระบาดจริง
เก็บพาบุญโตแล้ว
นี่ลิลลี่บีบอกเลยถ้าไม่ติดกับว่าเป็นนักร้องนะ
จริง
เป็นอะไร
ไม่ก็ไม่เรียนอยู่นั้นเลย
สภานักเรียนย่อมาจากสภานักเรียนสภานักเรียนสภานักเรียน
ไปทุกคน
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ตรงนี้เป็นโซนเก็บของของย่าโกดังของย่าตรงนี้เป็นโกดังของย่า
นี่มีอะไรขายแล้ววันนี้ตาช่างขาย
ช่างมันตา
ช่างมัน
ไม่หรอช่างมันตา
มีปืนกันนะบ้านนะ
อันนี้ก็เป็นทำงานบ้านอะไรแบบนี้
นี่ปกติอยู่ผันนี้ไม่รู้ว่าพอรวมมาถ่ายรายการถึงอยู่เรียบร้อย
พอลงมาได้แหละอ๋อไม่ใช่อยู่วันนี้ค่ะ
อันนี้ก็คือทำการบ้านของโรงเรียนน้องครีมเรียนอยู่มอะไรละ
กำลังจะขึ้นม.6
โรงเรียน
หานเทารังสีประชาสรรค์
แต่พี่ครีมเรียนเก่งนะที่รู้มาอันนี้พูดจริงไม่ใช่
อะไรเกรดเฉลี่ย
ประมาณ 3.50 ค่ะ
เก่งนะหนึ่งกว่าหนึ่งกว่า
โอเคไป
ได้เลยอ่ะพัก
ไป
นี่ก็เป็นโซนหน้าทีวีตรงนี้เป็นที่นั่งเล่น
อันนี้เป็นโซนดูหนังฟังเพลง
ใช่ค่ะ
ถ้ามยาก่อนเหรอครีมดื้อมาอยู่บ้านเอาความจริงมาเลยยาคนเรา
เฮ้ยยาแล้วเลือดแล้ว
ไม่ดื้อไม่ดื้ออย่าว่วงหมากไหม มีแหวนได้ไหม
แต่ยา
น้อยจังโดคนว่าคนมีไม่ได้น่าจะยืนอยู่ตรงนู้นภูมิใจได้ในตัวครีมมั้ง
โอ้ภูมิใจเลยว่า ที่ไม่ทำงานตรงนี้
ยา
อย่าลองอย่าลอง
เอาไม่ขึ้นอย่าลอง
อย่าลองนะ
ภูมิใจที่ครีมได้ทำงานกับหน่วยเหรอคะขอบคุณมากเลย เคยทำอะไรอยากเสียใจบ้างไหม
ผมไม่เคยค่ะ
นี่เดี๋ยวอุ้ย
ได้ นี่ก็อยากถามลึกๆนิดใจไหมว่าพอกับแม่น้องไปไหนคะ
พ่อกับแม่น้องก็แยกกันเลย
แยกกันอยู่ ตั้งแต่น้องเด็กๆเลย
ค่ะ เริ่มอยู่อนุบาลสอง 17 ปีพ่อกับแม่ก็แยกกันนะ
ที่ทุกคนสังเกตสายตายาวอะในขณะที่แรงถึงครีมน้ำตาจะก่อนน่วยตลอดคือด้วยความภาคภูมิใจอะนะ
แกพี่กิมเล่าให้ฟังแกอยู่กับยา
ตลอดเคยเห็นยาโรงไหมกอดยาเร็ว ไอ้กอดเร็วตาย ภูมิใจนะภูมิใจในตัวครีมไหมคือออโรตะกี้แต่ภูมิใจนะคนเราต้องออโรปีแหละเจนนี่เป็นตัวอย่างไปไหนต่อดีอะ ไปทางไหนต่อกัน
ตรงนี้
ไปครัวไปครัว
นี่ซูมค่ะซูมซูมเลย
ดีเล่นแกเอาไงก่อนก็ไว้ได้จุด
ได้มาเลยน้ำเตี้ยได้แบบเรือตรงไหน
ก็คือ
ได้ครีมเป็นใจแล้วนู่นเล็กเด็ก
นู่นเลยไปเย็นได้จุดตั้งช่วยเลย
นี่เป็นใจไหมนี่ เด็กใจไหมทุกคน
ยืนก่อน ยืนมันตาอุ่นตาแม่นั่น
คือจุดช่วยแต่ตายืนแบบ
เอ้ก็ไว้เหล่รูปครีมจ้ะยืนเล่รี่อยู่ได้ นี่ค่ะทุกคนมีเกียรติบัตรด้วยทำอะไรคะเนี่ยเกียรติบัตรตอนปี 50
บัณฑิตน้อย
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 แล้วก็อันนี้คือตอนจบ
ม.3
นี่ครีมอะ
อ่ะบิเจนะ
นี่ครีมวะ
ไปมาแล้วหลีเป๊ะ
ปันนี่
เละป้าเกนให้มีครีมมาเร็ว ไก่อ่ะปอบกอนคนนั้นชนะ
1 2 3 1 2
นี่ไงเจอแล้ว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 
นี่
อ๋ออะไรนะ
เป็นคนดีเป็นคนดีไม่รู้ใจว่าเคียนบีครีมต่อไปลกๆเหมือน
ว่าที่ไม่อยากเคียนนะเอ็นคีเลยในห้องน้ำ
เฮ้ยไปตอนนี้บีครีมเข้าขายกันต้องอิน
เอ็นคีเอ็นคี
นี่ไม่ลกหมกเนียน
แล้ววันนี้นายก้าวทำกับข้าวไว้ด้วย นี่ค่ะอุ้ยทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกับข้าวของวันนี้กันที่เราจะกินกัน ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงเราก็กินข้าวกันเลยนะครับ
ลื้อเลยครับลื้อเลยครับ
ปลามังอะไรมังโอ้โห ยานี่ไม่ธรรมดาจริงๆนี่หน้าตาแกด้วยเหล็กไม่เศร้าๆเบาๆจีบมากไหม
อย่าเล่น
เรามีมั้งก็เป็นธรรมดา
อย่าพุ่งครับอย่าพุ่ง
พี่อยากเย็นยังยา
กินอะไรก่อนดีคะทีละ
เกินเกินแหละเกินแหละเกินแหละเกิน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 
ที่รักเขาอยากกินแกงส้มอ่ะ
จัดเลยป่ะ
ถึงมาถึงแกตบแล้วหมอ
หยาบเลยครับนั่นเดือน
ก็ไม่กินปลา
น้องกินปลา
ก็กินน้ำมัน
น้องกินปลา
แล้วก็กินปลานี้ได้ไหม
น้ำมันอะไรเป็นสี
น้องไม่อยากกินปลา
พอเลียวอ่ะ
รู้เลยทุกคนทหารไปดูข้างหลังนะคะตอนนี้ FC ของเรานะฮะมาเฝ้าดูพวกเรากินข้าวกันกินข้าวกันแล้วมาดู กินข้าวกันเลยยังตอบเร็ว
มาโลดเล็ก
กินไหมนี่
รอกแปลอะไร
เฮ้ยดูแล้วเลย กินด้วยแล้ววันนี้ยืนเล่อยู่ กินเรียบร้อยแล้ว ไปไหนต่อฮะ
ไปในห้อง วันนี้ท่านก็จะได้พบกับห้องศิลปิน น้องครีมได้หมดถ้าสดชื่น
เป็นไง
ไม่มีใครเล่นนะคะยัง ซึ่งอ่ะ
โอ้ยเฮ้ยห้องสวยนะ ไอ้ไม่ปกติอยู่วันนี้ไม่วะ โอ้ยทุกคนห้องสวยนะ
ไม่ไหวเลย
นี่มีแฟนคลับมาหาพี่ครีมด้วยเต็มหมดเลย
นี่ใช่เร็ว
คือเวลาไลฟ์สดก็ไลฟ์ตรงนี้ใช่ไหม
มัน
แสดงว่าแรงตัวชอบกับแฟนเสียงดังไม่ได้นะเพราะว่าได้ยินไปตึงองยาว
มัน
ระยะนอนไหนอ่ะ
เนี่ยองกลางตึงนี่เลยก็วนแบบว่าได้ยิน
พอเวลาพี่ฮัลโหล ป้านี่ยังไม่นอนจีเลยเรา
แล้วนี่เราเวลาข้อง DFC ส่งมานี่ไว้ได้ไง
ห้องเหรอวันนี้ห้องนี้มักเลยห้องยา
ตอนเด็กๆนี่เคยคิดไหมว่าอยากเป็นอะไร
เป็นครูค่ะ
ครูวิชาได้
ครูวิชาภาษาไทย
ได้ลองเป็นครูที่เลยโอร้อน
แถวไรเอา
ได้ลองทำหน้าที่เป็นครูเลย
น้องนิดเป็นนักเรียนนะ
โอ้โหครูสอนดีมากเลยครับ
ไม่จนที นักเรียนคะไหนดูซิทำถึงตรงไหนแล้วโอ้โหเก่งมากเลยค่ะ ไหนดูให้ครูดูหน่อยสิ
คุณครูขานักเรียนเป็นออทิสติกเหรอคะ
ค่ะเป็นเด็กเพิ่งรับมาค่ะ ยก
แล้วถ้านักเรียนดื้อ
เดี๋ยวพูดถึงโรงเรียนอ่ะวันนี้ครีมจะพาพวกเราไปโรงเรียนด้วยใช่ไหม
ใช่แล้ว
โรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนหานเทารังสีประชาสรรค์
ไปเลยไหมอยากไปโรงเรียนครีม
ไปค่ะ
เพราะว่าครีมทำหน้าที่เป็นสภานักเรียน
อันนี้คือโรงเรียนที่ครีมเรียนอยู่ใช่ไหม
มัน
ไปไหม
ไป
ไปไหมไปไปโรงเรียนครีมกันเลย
ไป
ก็ตอนนี้เราจะไปโรงเรียนครีมแต่ว่าตอนนี้คุณย่าบอกว่ามีของฝากให้แม่ ซึ่งแม่หนูมาด้วยให้แม่มาเองเลยมาเลยปาเกต
กินนุ่มไปไล่โอ้เลยเดี๋ยววะ
ไม่โดนใจเดียวบ้างไหม นี่ค่ะขอบคุณค่ะ
ตลาดร้อยแก้วแช่เย็น
เดี๋ยวผมซื้อให้ว่าเมย์เดี๋ยวเมย์นะ
โอ้มีข้าวจ้องจ้าเดี๋ยวเจอตัวเองงั้น
เดี๋ยวผมซื้อให้เมย์
โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปโรงเรียนครีมกันพวกเจนนี่อ่ะมีรถอยู่ครีมไปกับพี่
โอเค
แพลวไปกับพี่แล้วฟุกลี่ล่ะรถแถวนี้ดีไหมแปะมาดูมาเลยรถตรงนี้มาดู
บาด
เดี๋ยวใจที่โครงไปได้ไหมแล้ว
ไม่ได้นั่ง
รู้เลย
นั่ง
แบบไหน
แล้วได้โลเจมเบิร์ดเบื่อต่อตรงอ่ะ
กลับเรือน้องดาตัดเรือ
ตาเลยใช่ไหม
ระบบดึงเหรอ
เดี๋ยวอย่าตำหน้าโคตรแรงดิ
นายดึงเรือแบบเรือ
ได้เลยอ่ะ
ดาตัดเรือระบอกเลย ไอ้ยาย
เล่มัน เล่ตัว
ไหนไปทางไหนอ่ะ
ทางโน้นเดี๋ยว
แล้วไป
ได้ไหม
ตักดูตักดู ตอนนี้เราถึงโรงเรียนน้องครีมแล้วและนุกฟุกลี่เพิ่งมาไปไหนมาคะ
ใช่
รถเสียพี่
รถเสียได้ละ
ดีไม่ลงทาง
เวเน่ ลอยดิแอะแอะ
กองเกา อ่ะกองเกา
นี่บอกปีเย็นกันนะมาซื้อให้
เฮ้นี่มาถ่ายรายการครีมมาถ่ายติดชีวิตหมดวันนี้ลงมาได้แล้ว นี่น้องจะพาพวกพี่ไปไหน
ไปดูการทำงานของสภานักเรียนที่ครีมเป็น
โอเคไปกันเลยค่ะ
สภานักเรียนโชว์ตัวหน่อยค่ะ
กี่ตั้งยังคนนี้กี่ตั้งยัง
อายา
เด้
เลย
พี่เจนอยากรู้จักคนไหนเป็นพิเศษคะ
เดี๋ยวพี่ขอเลือกก่อนนะผู้หญิงถอยไปที่ผู้หญิง
ผู้หญิงอยู่ด้านหน้าค่ะพี่เจน
น่ารักทุกคนเลยอ่ะคนนี้ชื่ออะไรอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
อะไร
เอามาแนะนำหน่อย
ชื่อภูครับ
ชื่อภูอันนี้อยู่มอะไรคะ
ม.4 ครับ
รู้จักครีมไหม
รู้จักครับ
เป็นคนยังไง
น้องปีเลี้ยงยังให้คนเดียว
เอาความจริงมาเลยครีมเป็นคนยังไง
ติงตองครับ
ติงตองครีมเป็นคนเหมือนหรือ
น่ารักครับ
โอ๊ยแอบชอบอยู่หรือเปล่า
ชอบเมน
อ่ะ การุน
หนัก
การุน
สติไม่ดี
สติไม่ดี
เป็นคนล่าเริง
เป็นคนล่าเริง
ออง
อองออง
ไหน
ออกออก
ไหน
คนคุยเยอะ
แต่ว่ากัน
แล้วผู้หญิงกันบ้างผู้หญิงกันบ้าง ขอสามคำให้ครีมหน่อย
ขาดอุ่นได้ตี
กันอุ่นได้ตีเจ๊กันได้กันได้ตี
น่ารักมากเลย
เอ้ยค่ะ
เป็นคนข้องลี่ค่ะเป็นคนข้องลี่ค่ะ
ไป ไม่เกี่ยว
เก่งมากค่ะ
น่ารัก
น่ารัก น่ารัก
ตลกดีค่ะ
ตลกดีเอาฝั่งโน้นเมาส์ครีมกันหน่อยใครยังไม่พูดบ้าง
เฮ้ยพี่เข้าใจพี่เข้าใจใช่ไหม
ยังพี่ครีมก็น่ารักดีค่ะสนุกเฮฮาค่ะ
สนุกเฮฮา
โอโรค่ะ
โอโร
เอ้ย
friendly ดีค่ะ
จงบัต
เก็บเต็มพื้นที่ไม่ต้องโอน
เป็นเพื่อนกับครีมมา5 ปีแล้วปีนี้ก็ครีม ใจดีน่ารักไปหลับไปส่งได้
ทำไม่ได้ได้อยู่หรอเลย
ขาดอุ่น
อันนี้เพื่อนนะเพื่อนนะ
นี่คือเรื่องจริง
เพื่อนที่เพื่อน
ค่ะ
สติเพื่อน
ทำหน้าที่อะไรมั้ง
เป็นคณะกรรมการสภานักเรียนค่ะ
มาเรียนทุกวันไหม
ไม่ค่อยมาเรียนอะไร
โอ้ยบ้านเราก็ไม่ไปไอ้โรงเรียนก็ไม่ค่อยมาวะ
นอนบ้าน
แล้ววันนี้ได้ข่าวว่ามีอาจารย์มาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไหนคะ
เป็นที่ปรึกษาของสภานักเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ นะนำตัวนิดนึง
สวัสดีค่ะ ชื่อครูตั๊กนะคะค่ะ เป็นคุณครูที่ปรึกษาสภานักเรียนของน้องครีมค่ะพี่เจน
ขออนุญาตให้ครูตั๊กเต็มที่เลยพูดถึงน้องครีมหน่อยค่ะ
มานี่มานี่
ไอ้ยะ เตรียมมาดีเลย
ครูคะเอาแบบที่หนูบอก
ค่ะ ก็ น้องครีมนะคะก็เป็นเด็กที่น่ารักมากนะคะ เวลา เสร็จกิจกรรมจากคอนเสิร์ตค่ะพี่เจนก็มาโรงเรียนแล้วก็ช่วยเหลืองานกิจกรรมของโรงเรียนตลอดเลยนะคะ ก็เป็นเด็กสภานักเรียนที่มีความน่ารัก แล้วก็ช่วยจัดดอกไม้ ช่วยยกเก้าอี้จีบผ้าอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเป็นหน้าที่ที่แบบสภานักเรียนแบบช่วยโรงเรียนอยู่ตลอด ใช่ใช่ค่ะ
จีบเย่
เป็นสภามาสองรุ่นแล้ว ใช่จริง ๆ ถ้าไม่ติดกับว่าออกผลงานเพลงอาจจะเป็นประธานคนต่อไปของโรงเรียน
จริงๆแล้วคือการแบ่งเวลามันยากจริงๆนะคะเวลาเดินทางไปคอนเสิร์ตกลับมาตี 3 ตี 4แล้วยังมาทำหน้าที่เป็นสภาคือลิลลี่แหละมั้งจ๊ะ
ครับเดี๋ยวจะฝากกันไหม
ไม่
ค่ะ
ก็น่ารักมาก
ค่ะ
พูดถึงครูบ้างเลย
ครูก็เลี้ยงดีค่ะ เพราะว่าเวลา <laughs> ไม่เวลาแบบมาทำกิจกรรมแบบนี้ก็คือชอบที่ครูตั๊กแบบเอาใจใส่นักเรียนแบบให้ซื้อนู่นซื้อนี่ให้กินเออหนูไปซื้อนู่นมานะเออเอาเลยเดี๋ยวครูจ่ายเองอะไรแบบนี้ก็คือครูตั๊กเป็นคนที่น่ารักมากๆเลยค่ะ
ปรบมือหน่อย
ครูตั๊กน่ารักมากๆเลยครับ
ก่อนที่เราจะพูดคุยกันนะคะ อยากทราบว่าข้างหลังถ่ายบัตรประชาชนกันอยู่ ฮัลโหล ทุกคนคะวันนี้เราก็ได้ทำความรู้จักน้องครีมได้หมดถ้าสดชื่นอีกหนึ่งบทบาท แล้วก็หนึ่งตัวตนที่ไม่เคยเห็นมาก่อน คือรู้จักน้องใน part ของการเป็นนักร้อง แต่ว่าเมื่อกี้ตอนอยู่ที่บ้านก็คุณย่าพูดถึงก็ร้องไห้ตลอดเป็นหลานที่น่ารักแล้วพอมาโรงเรียนอาจารย์พูดแบบนี้ก็รู้สึกว่าเรารู้สึกภูมิใจที่ได้เขามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวได้หมดถ้าสดชื่น แล้วก็ยินดีมากๆที่จะดูแลน้องแบบนี้ตลอดไปเนาะ โอเค วันนี้นะคะ รายการบุกบ้านเด็ก DM ของเรา EP 3 นะคะ ก็ต้องขอบคุณทั้งน้องๆ สภานักเรียนนะคะ ขอบคุณคุณครูตา ขอบคุณน้องครีม ขอบคุณครอบครัวของน้อง แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีที่สนับสนุนพวกเรากันนะคะ โลโก้ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้เนาะ ยังไงแล้วเจอกันใหม่ใน EP ที่ 4 นะคะ จะไปบุกบ้านใครนะคะ รอติดตามในรายการบุกบ้านเด็ก DM บ๊ายบาย